สวัสดีครับ พบกับตามวิถีเมนูฉาน อาหารรสชาติปักษ์ใต้ วันนี้นำเสนอเมนูเกี๊ยวทอดฉบับคนบ้านสวน วิธีการไม่ยุ่งยากแต่มีขั้นตอน ปรุงรสตามชอบ นำไปทอดให้กรอบหอมเหลือง เรียบร้อยแล้วจัดใส่จานพองาม พร้อมด้วยน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มบ๊วย หรือน้ำจิ้มซีฟู้ดตามชอบ ต่อจากนั้นเสิร์ฟเลยครับ